วัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 1 เดือนมิถุนายนครับ สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ ผมนะก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้กลับมาแล้วครับ ใช่ วันนี้ก็ออกไปทำงานมาครับ ครับผม แล้ววันนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ทุกคนคอมเมนต์เยอะมากเลย ขอบคุณมากครับ ใช่ แต่ว่าขอโทษนะ ขอโทษ ยังไม่ได้ตอบ ยังไม่ได้ตอบก็มีครับ แต่ว่าผมดีใจมากครับ ดีใจมากครับผม ผมนะครับ ผมนะวันที่ 11 เดือนเมษายนครับ ตั้งแต่วันที่ 11 เดือนเมษายนเริ่มทำ TikTok นะครับ ใช่ ครั้งแรกผมอยากเรียนการพูดภาษาไทย ก็เลยเริ่ม TikTok ครับ แล้วผมนะ ผมตัดสินใจแล้วว่า <coughs> ทำทุกวันครับ ทำงานเหนื่อยหรือว่าไม่ค่อยสบาย ไม่อยากทำก็ไม่เกี่ยวเลย ต้องทำครับ หนึ่งคลิป 3 นาทีครับ 3 นาทีด้วยพูดภาษาไทยครับ แล้ววันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 1 ใช่ไหม วันที่ 1 เดือนมิถุนายน ประมาณกี่วันครับ 50 วันครับ ทำทุกวันอยู่ครับ แล้วตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ คนติดตามครับ คนติดตามผม 620 คนครับ 620 คนแล้วถูกใจครับ ทุกคนกดถูกใจใช่ไหม ถูกใจ ตอนนี้นะครับ 9,000 นะ 9,864 ครั้งแล้วครับ ใกล้ๆ 10,000 ครั้งครับ ขอบคุณมากครับ ตอนผมเริ่มทำ TikTok คนติดตามศูนย์นะครับ <laughs> ศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์นะ แต่ว่าพูดกันเฉยๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ 620 คนใช่ไหม แล้วก็คอมเมนต์ก็เยอะๆ ผมบางครั้งนะครับ บางครั้งหรือว่าบางวันนะครับ บางวันเหนื่อยก็มีนะ <laughs> เพราะว่าทุกวันพูด 3 นาทีใช่ไหมครับ แล้วก็พูดยังไงดี พูดอะไรดี วันนี้ไม่มีเรื่องของพูด ไม่มีเลยก็มี แต่ว่าทุกคนคอมเมนต์เยอะๆ ก็เลยผมตั้งใจเรียนภาษาไทยด้วย แล้วตั้งใจทำคลิปทุกวันครับ แล้วช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คนติดตามผมที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็มีครับ ก็เลยกำลังพิจารณา กำลังคิดอยู่ว่าทำยังไงว่าผมสอนภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนได้ กำลังคิดอยู่ครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ